สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขายางสีสุราษฎร์ ดำเนินการตามแผนงานขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์กรมสรรพากร ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มอบใจบริการ โดยยึดตามคุณธรรมหลัก ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ผ่านกลไกการประเมินองค์กรคุณธรรม สาม ระดับ เก้า ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ประกาศเจตนารมณ์ผ่านออนไลน์ โดยมีบุคลากรร่วมลงนามและประกาศเจตนารมณ์ คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ สอง กำหนดคุณธรรมเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ที่สอดคล้องกับคุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ตัวชี้วัดที่ สาม กำหนดแผนการดำเนินงานตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ สี่ มีผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ส่งผลให้ประชาชนผู้มาติดต่อราชการพึงพอใจคิดเป็นร้อยละร้อย จากผู้ตอบแบบประเมินจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบแปด คน ตัวชี้วัดที่ ห้า ประชุมประเมินผลการดำเนินงาน ตลอดจนรับฟังคำแนะนำจากคณะผู้บริหาร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม เพื่อทบทวน ปรับปรุงพัฒนา ถอดบทเรียน เพื่อให้มีผลสำเร็จเพิ่มมากขึ้น ตัวชี้วัดที่ หก มีการยกย่องเชิดชูบุคคล และหน่วยงานตามเป้าหมายที่กำหนด ประกอบด้วย เชิดชูบุคลากรดีเด่น ตามโครงการ ยิ้มไหว้ ทักทายสวัสดี รางวัลหน่วยงานมาตรฐาน ห้า ส โดดเด่น ตัวชี้วัดที่ เจ็ด มีผลสำเร็จของการดำเนินการตามเป้าหมายมากกว่าร้อยละเก้าสิบ บุคลากรและบรรยากาศสภาพแวดล้อมในการทำงาน เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ตัวชี้วัดที่ แปด รวบรวมองค์ความรู้จากการดำเนินงาน จัดทำเป็นเอกสารและสื่อในรูปแบบต่างๆ เช่น รูปเล่ม ไฟล์ PowerPoint และ อีบุ๊กออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ เก้า มีการเผยแพร่องค์ความรู้ผ่านช่องทางต่างๆ จังหวัดเคลื่อนที่ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook เว็บไซต์ จากการขับเคลื่อนองค์กรสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขายางสีสุราษฎร์ มีผลสำเร็จถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคลากร สภาพแวดล้อมในองค์กรที่ดีขึ้น จะรักษาให้คงไว้ เพราะคุณธรรมทุกคนทำได้